กราบมหาบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์มา เมื่อตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะอาจารย์มาทำพิธีไหว้ครูบูชาครูนะคะ ปู่ฤาษีร้อยแปดปู่ฤาษีร้อยเก้านะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็จัดพิธีไปแล้ว วันนี้จึงได้ถือโอกาสนะคะ มาที่วัดบ้านหนองอ่างนะคะ เป็นวัดที่อาจารย์แล้วก็พี่สาว คุณพ่อตระกูลอาจารย์นะคะ ครอบครัวอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ได้ร่วมกันสร้างองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาไว้ที่นี่นะคะ เป็นเรือนของปู่ย่านะคะ สืบเนื่องจากน้ำสมุนไพรคาวตองเทพดลของอาจารย์นะคะ ได้ช่วยเหลือลูกหลานปู่ย่าที่มีความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดตีบแตกตัน แขนขาอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ โรคร้ายเรื้อรัง โรคไร้เชื้อ เรื้อรังเบาหวานความดันไขมันต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เองอาจารย์ก็ได้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงหลายท่าน จนกระทั่งตอนนี้นะคะ ก็สามารถไปทำงานได้แล้ว เรียนทุกท่านแบบนี้ค่ะ คาวตองเทพดลนะคะ แล้วก็เป็นรูปเศียรปู่ทุกคนจะเห็นว่าอาจารย์เชิดชูบารมีครูบาอาจารย์ คือปู่ย่านาคราชนะคะ และอีกด้านหนึ่งนะคะของกล่องนะคะ ก็คือบรมครูปู่ชีวโกมารภัจจ์นะคะ ซึ่งท่านเป็นบรมครูปู่หมอยานะคะ ประสิทธิตัวยานี้ขึ้นมาเพื่อรักษากายสังขารลูกหลานทุกคนให้แข็งแรงนะคะ มีที่มาที่ไปนะคะ อาจารย์เองเคยไปรักษาศีลที่วัดนะคะ ที่กาญจนบุรี ในช่วงในช่วงก่อนสงกรานต์นะคะ แล้วก็ได้ปู่ย่านะคะ ท่านได้มานิมิตเนาะหรือฝันนั่นเองนะคะ มาแจ้งอาจารย์มาบอกอาจารย์ว่าให้ทำยานะคะ ท่านก็พูดภาษาอีสานนะคะ ว่าให้ทำยาเหมือนที่เคยทำเพราะโรคร้ายจะมาเยอะ ในตอนนั้นเองโควิดยังไม่มานะคะ อาจารย์ก็ปิดโทรศัพท์แล้วก็อยู่ในวัด เรายังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ พอ อ่าท่านบอกว่าโรคร้ายมันจะมาเยอะ โรคร้ายจะมากับอากาศนะคะ อาจารย์ก็ไม่ไม่เข้าใจนะคะ ในตอนนั้นคือไม่เข้าใจเลย แต่พอออกมาจากวัดแล้วนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือคนปิดแมสกันนะคะ เราก็แปลกใจแล้วก็เลยเปิดวิทยุฟังนะคะ ก็เลยทราบว่าตอนนี้โรคระบาด นั่นก็คือโควิด นั่นคือเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ จึงเป็นต้นเหตุค่ะ ให้อาจารย์ได้ทำเครื่องดื่มสมุนไพรคาวตองเทพดลขวดนี้นะคะ สัญลักษณ์เป็นเศียรปู่ นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าคาวตองเทพาดลนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นรูปปู่ชีวโกมารภัจจ์นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ ได้ทราบที่มาที่ไปนะคะ แล้ววันนี้อาจารย์ก็มากราบสักการะปู่นะคะนำเครื่องบูชา บายสีแล้วก็ ของขนมผลไม้ข้าวหวานน้ำดื่มหมากพลูนะคะ มาบูชาปู่ย่า แล้วก็ได้มารำถวายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้ที่เห็นคลิปนี้นะคะ ได้ตั้งจิตตั้งใจนะคะ ขอพรจาก ปู่ท่านนะคะบรมปู่ชีวโกมารภัจจ์และปู่ศรีสุโธนาคราชแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ให้ปู่ย่าได้ประทานพรรักษากายสังขารของทุกท่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรง ฟื้นเร็วนะคะ สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างเหมือนเดิมนะคะ กลับไปทำงานได้อย่างเหมือนเดิม หากแข็งแรงแล้วนะคะ ก็จะเข้าศีลเข้าธรรมนะคะ เพื่อเป็นการบูชาคุณครูนะคะ เท่านั้นเองนะคะ ถวายบุญน้อมบุญถวายแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำร่วมสร้างนะคะ ปู่ย่าแล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ได้มาพึ่งพาบารมีของปู่นะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงด้วยบุญด้วยบารมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ